Mod Siren Head นะครับ เฮ้ยเฮีย mod ไอ้ Siren Head โอ้ fuck โอ้โอ้ Siren Head โอ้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 เฮียโอ้ Siren Head โอ้ เอ้าผมลงจริงนั่นน่ะ The Boiled One อยู่นู่นครับ โอ้ยเดี๋ยว The Boiled One เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนไอ้ monster โอ้โอ้ เดี๋ยวผมโดนมาตา ก็กราบสวัสดีก็อยู่ช่องเอิร์ธเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมาเล่น The Boiled One นะ วันนี้ก็จะเป็นโหมด hardcore ที่จะมาเล่นแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจคลิปนี้โอเคแล้วก็อยู่ในตัวเกมแล้วครับผมอันดับแรกแล้วก็ตัดไม้นะครับ ไม้แรกของผมนะครับ โป๊ะเข้าไป ไม่จำเป็นครับ อันนี้ไม่ทำเพื่ออะไรเลยครับผมปะชินแล้วไงชิวเกิน โอเคมา มันก็ไม่ชิวแหละแต่ก็เล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เล่น แค่นี้ครับผม โอเค แล้วก็ครับนี้ ผมน่าจะได้นั่นแหละครับวัยรุ่นงาม ได้เลยนะผมเคลียร์ ตัดหมู เฮ้ยโดนอะไร โดนอะไร ผมลืมไปผมลง mod Siren Head นะครับ เฮ้ยเฮีย mod ไอ้ Siren Head โอ้ fuck โอ้โอ้ Siren Head โอ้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 เฮียโอ้ Siren Head โอ้ ลืมบอกไปผมลง mod Siren Head ด้วย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งเสกเสกเลย เอ้ย mod Siren โอ้โอ้เดี๋ยวพี่ Siren Head เดี๋ยวก่อน โอ้โหผีเปรตลำโพงครับโอ้ยแม่งเอ้ย แล้วผมเกิดที่ดีได้ไง แล้วแม่งก็มาก่อกวนผมว่าเกินไปเปล่านะ อยู่ข้างล่างก็ได้ผมหาของกินเนี่ยมาก็ได้ของกินอยู่ ไม่ได้ร้องนะไม่ได้ร้องนะคนดูบอกว่าไม่ร้อง ไปแล้ว ไปยังไม่รู้ผมขอแย่งปลาก่อนโอเคได้ปลาแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่ามันพื้นเถื่อนจัดเลย โอ้ย ได้แล้วเนี่ยครับผมสร้างแล้วปุ๊บบล็อกตรงนี้โอ้โหนี้เคมาปุ๊บพอเหรอ ผมไม่ เออมา ไปนอนได้สักที ผมไม่อยากเจอของอะไรกลางคืนนะกลางคืนมันไม่ค่อยจีดีกับผมเท่าไหร่นะพี่เดี๋ยว ฮึบฮึบ อ๋อเดี๋ยว อะไรอะไรทีนี้อย่านะอย่านะ เกิน ประมาณนี้ละกันมันจะได้ละประมาณนี้ครับผมมาบ้านผมก็ไม่อะไรใหญ่มากครับ โอเคบ้านผมแบบคือ โอเค โอ้พื้นสั่นโอ้โหสั่นแบบตาเขาเลยเดี๋ยว โอเคเราก็เอาเตาเผา แล้วครับเตาเผาก่อนสอง ของพอแล้วไม่เอาอะไรเยอะครับ โอเคเตาเผาจะ เอานี้ไปใส่แล้วก็เอาเนื้อไปใส่ ปึ๊บ ตอนนี้ไปใส่ แล้วก็เราจะคาบหีบนะคนดู โอเคเราคาบหีบได้ปะตอนนี้ทำได้อยู่โอเค หีบเราตั้งตรงนี้แล้วมันก็สั่นอยู่อย่างนี้ทั้งคลิปแน่เลย ครับผมก็ไม่ได้ทำประเสงอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเอานี่มาลงไปเอา ผมว่าจะทำกระจกอะตอนเนี้ยผมปั้มจะทำกระจกอยู่นะครับแป๊บนึง ขอเคลียร์ของสักแป๊บนึงเอาไม้เก็บแล้วก็เราจะครับ แต่ว่า ไปขุดดินก่อนขุดทรายครับขุดทรายนั่นแหละปะ โอเคอาหารน่าจะได้แล้วปะเอาอาหารไปกินด้วย โอเคเอานี้ไปเก็บแล้วก็เอานี้มาโอเคประมาณนี้ครับผม แต่มันสั่นอย่างนี้ทั้งคลิปแน่เลยผมบอกเลยมึนหัวแน่ทั้งคลิปอ่ะบอกเลย ผมจะมึนหัวนะคุณดูคนนึงผมไปตักดินก่อน โอเคโอเคหวานอยู่หวานอยู่อู้สั่นดูดูดู พื้นมันก็สั่นเกินเดี๋ยวก่อน จะสั่นไปไหนวะให้ชาย โอ้โหไม่น่าลงเซนิเทสมาเลยโอ้โหลงมาทีเนี่ยผมโอ้โหคลิปแบบไอ้นี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยทำแย่เอาดีกว่าผมก็ทำคลิปแย่เซนิเทสนะครับโอ้ยคนจริงๆเลย ตัดไปตัดไปก็ต้องระแวงหลังวิ่งมาตอนไหนผมไม่รู้เนี่ย ให้ตายเลย ผมเนี่ย โอเคได้มาเยอะอยู่นะครับผม ผมเอานักเซตนึงดีกว่า โอเค โอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมปะเก็บของก่อน เราก็รอกระจกนะครับที่ผมทำไว้ อ่ะเอา10ก้อนเราอีกก้อนหนึ่ง แล้วเราค้าประตูก็ได้นี่หว่าเราหาไม้ไม่ได้หาไม้หรอกเรามีไม้อยู่แล้วนะครับ ทำประตู เดี๋ยวดูนี่มันต้องกดเช็คด้วยเนาะมันต้องกดเช็คตรงนี้แล้วก็ ประตูค่าอยู่ไหน อย่าบอกมันต้องทำอีกโอเคได้แล้วประตูมา กระจกนี่ผมจะเก็บกระจกมาทำนี่นะผมยังไม่เสร็จนะครับ กระจกเรายังไม่ได้เลย <laughs> ได้แล้วแหละโอเคประมาณนี้ และเรา เอาไม้มาไม้นี่เก็บไว้ก่อน แล้วเอานี้มา เราจะทำ หรือปูพื้นนี่ว่าผมไม่ได้ปูพื้นนะคนดูเดี๋ยวผมปูพื้นก่อน โอเคปูพื้นว่าพื้นก็สั่นๆเงี้ยไปนี่แหละไม่อยากจะลงเท่าไหร่มดเอ็มมดทีเนี่ย คือใครให้ผมเล่นก็บอกมาได้นะผมเล่นแน่ๆ part หน้าเจอกันนั่นแหละเล่นแน่ๆ นั่นแหละโอเคไหม รอไม่ไหวแล้วเจอกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกยังไม่จบ part นะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหสั่นทั้งคลิปเราบอกเลยผมมึนหัวจัด <laughs> มึนหัวจัดจัด โอเคผมเอาไม้นี่มาแล้วก็เดี๋ยวนะ ปึ๊บสักหน่อยแล้วก็เรา ไม่เราจะปูนี่เราจะปูนี่ครับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวผิดแล้วผิดรูปเป็นเรื่องผิดรูปมันสั่นนะโหสั่นแบบน่ากลัวเกิน ไม่ถึง Siren Head นะครับแต่ตัวมันอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะผมหาไม่เจอ มันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้พื้นนะคนดูมันบุ้นพื้นไปเลยไงมันเป็นบั๊กนะครับ โอเค ปึ๊บ ค่อยลงขลาเอาไปเลย ลงขลาคือหมายถึงลงความสวยนะครับภาพอันนี้ ภาพมันก็ไม่สวยอยู่แล้วแหละคิดไว้ ถ้าแบบภาพสวยผมก็ค้างอยู่ดีแหละเออนั่นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมเก็บไป แล้วก็เอาไม้มาไม้นี่ทำปูนะปูพื้น โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวนะมันไม่ใช่นี้นี่ผมกด ไม่ได้ไม่ได้ค่อยเคลียร์หลังไม่ได้ แต่มีเนื้อนี่หว่าเนื้อผมเอามาเนื้อมากินก่อน เก็บไปก่อนเนื้อแล้วก็เอาไม้อีก4ชิ้นเอามานี่เลย เอามาย่างนี้โอเคแล้วก็ทำกระจกนะครับ กระจกผมได้มา32ชิ้นไม่รู้พอไหมนะครับผมนะ โอเคน่าอยู่นะแต่พื้นก็สั่นอยู่นี่ผมก็รำคาญเหมือนกันนะเนี่ย โอเค สั่นทั้งคลิปโอ้โหให้ตายเถอะ นี่มันก็บอกท้าทายผมว่าผมจะเล่นได้ไหมนะเออนั่นแหละสั่นทั้งคลิปเนี่ย รู้ไซเรนเฮดอยู่ใส่ เดี๋ยวเราก็มีหอยแล้วนี่หว่าเราจะไป โอเคประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเคขอแบบไปสำรวจนะกันในที่จากโดนแบบผีไซเรนเฮดอะไรเงี้ยใส่เดี่ยวผมอ่ะเออ อยากโดนทักทีอะไรเงี้ย มา ปกติผมก็แบบใส่เดี่ยวปกติอยู่นะ โอเคเราก็เอาทรายเก็บนะทรายที่มีอยู่เก็บไปแล้วก็จบไปด้วย โอเครอผ่านไม้ก่อนโอเคมาทำฐานนะทำไอ้นี้โอเคสวยงาม แล้วก็เราจะแปะไฟนะผม มันจะค่ำแล้วเว้ย ขอออกไปดูหน้าไอ้ The Boy One หน่อย The Boy One มาขอออกมาดูหน่อยครับ The Boy One อยู่ใส ในทีมันก็มืดค่ำแล้ว ไหนว่าเดี๋ยวมา ผมลง The Boy One เข้าไปจริงไหมเนี่ยถามจริงถามเท่ มันค่ำแล้วเฮ้ยโหล The Boy One อยู่ใส ปกติผมก็ต้องโดนตั้มเกแบบใส่หัวเลยนะเนี่ยเอาดี เอ้ย ไม่ใช่หรอกมั้ง มันค่ำแล้ว ใช่ แต่มันผมลง Siren Head ก็จริงแต่ The Boy One อยู่ไหนวะ ไม่ ผมลง The Boy One จริงๆ แล้วแกเข้าไปไหนอะเฮ้ย เอาดี The Boy One อยู่ไหนอะเฮ้ย มี Siren Head อะ เอ้าผมลงจริงนั่นน่ะ The Boy One อยู่นู่นครับ โอ้ย เดี๋ยว The Boy One เร็วๆๆกูโดนไอ้ monster โอ้โอ้ เดี๋ยวผมโดนมา ตาย ขอจบ part นี้ผมก็ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจ